ค่ะส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยเตือนภัยคนที่ไปออกกำลังกายในที่สาธารณะคือไปที่สวนสาธารณะแล้วก็จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้นะคะแล้วทิ้งทรัพย์สินเอาไว้ด้วยค่ะปรากฏว่าล่อตาโจรค่ะโจรเนี่ยขโมยไปทั้งกระเป๋าที่วางอยู่ที่รถจักรยานยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ด้วยเพราะว่าในกระเป๋ามีกุญแจรถนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหนุ่มคนหนึ่งที่ชัยภูมินะคะคุณผู้ชมเอาไปดูภาพค่ะกล้องวงจรปิดที่บริเวณลานจอดรถถนนคนเดินใกล้สำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมินะคะเห็นภาพตอนที่ชายคนหนึ่งค่ะอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า ปีเนี่ยสวมเสื้อลายพรางกางเกงขาสั้นแล้วก็มาวนเวียนอยู่บริเวณลานจอดรถเนี่ยนะคะ จากนั้นชายคนนี้ค่ะก็เดินเข้ามาหยิบกระเป๋าสะพายข้างที่ห้อยอยู่หน้ารถจักรยานยนต์ออกไปสะพายก็ทำทีเหมือนกับว่าตัวเองเป็นเจ้าของอะค่ะแล้วก็รื้อค้นดูในกระเป๋านะคะปรากฏข้างในเนี่ยไปเจอว่ากุญแจรถจักรยานยนต์ก็อยู่ในกระเป๋าด้วยค่ะสบโอกาสเลยคราวนี้ได้รถจักรยานยนต์ไปอย่างง่ายดายเขาก็ขับขี่หนีออกไปเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ ทีนี้ผู้เสียหายค่ะเจ้าของรถก็คือนายณัฐวุฒิเดชเสนอายุสิบแปดปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์นะคะเป็นคาวาซากิ แซด สองห้าศูนย์ สีขาวเข้ามาจอดที่ลานจอดรถแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกายตามปกติค่ะ โดยได้นำกระเป๋าสะพายซึ่งข้างในมีทั้งโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องกุญแจรถและเงินสดแต่เงินมีไม่เยอะนะคะมีอยู่สี่สิบบาทก็แขวนกระเป๋าเอาไว้ที่รถจักรยานยนต์พอพอเขาวิ่งไปได้สักประมาณสองรอบค่ะกลับมาที่ลานจอดรถก็ไม่เห็นรถของตัวเองแล้วนะคะ
ประมาณห้าโมงสี่สิบครับผมผมก็มาถึงถนนคนเดินแล้วก็มาจอดรถไว้ข้างๆสนามมือหญ้าเทียมอะครับ แล้วเออจากนั้นผมก็ไปวิ่งได้แค่ประมาณสองรอบอะแล้วก็จะรอบ วิ่งเข้ามารอบที่สามแล้วผมก็หันกลับมารถก็ไม่อยู่แล้วช่วงเวลารถหายก็ประมาณ ก็ห้าโมงห้าสิบแปดนะครับผม
แล้วเราเอาอะไรเอาอะไรไว้ในที่รถไหม
ก็เอาไว้มีกระเป๋าคาดเอวแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็เออบัตร เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็กุญแจ
ค่ะผู้เสียหายเขาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สภ.เมืองชัยภูมิแล้วถ้าใครที่เห็นรถจักรยานยนต์หน้าตาแบบนี้นะคะคาวาซากิ แซด สองร้อยห้าสิบ สีขาวช่วยกันแจ้งเบาะแสกันได้นะคะที่สภ.เมืองชัยภูมิตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
เตือนเรื่องของ